โอเคครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาช่วยนะครับ ช่วยนักเรียนในการเอาเว็บไซต์เนี่ยขึ้นในส่วนของ Firebase นะครับ จะเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเนี่ย เดี๋ยวเราเช็คในส่วนของ Firebase Login ก่อน ว่า Login เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับผม อ่ะโอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้กลับไปดูในส่วนของ Firebase ครับว่าใช้ชื่อโปรเจกต์ว่าอะไร ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่าเอ่อ Travel Style นะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาทำการ Firebase init กันครับ Firebase init อ่าสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา แต่ว่าใช้ในส่วนของ PowerShell ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เป็น Git Bash นะ โอเค เดี๋ยวเราของเก่าออกก่อน อืม Firebase init ครับ โอเค จากนั้นกด enter ได้เลย ตรงนี้นะครับจะต้องมาเลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้ของอะไรนะ ผมจะใช้ในส่วนของ hosting นะครับ Firebase Hosting โดยที่เลือกเป็นตัวนี้นะ config นะครับ file for Firebase Hosting นะ แล้วก็ enter ไปได้เลยครับ จากนั้นก็เลือกตัวแรกนะครับ use an existing project นะครับ เลือกโปรเจกต์ที่มีอยู่นะ แล้วก็เลือกไปที่ Travel Style Travel Style เขียนแบบไหนเอ่ย Travel Style โอเค เขียนติดกันนะครับ อ่า ตัวติดกันนะ โอเค แล้วก็ enter ครับ enter ไปอันนี้ก็ single page app เนี่ย อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมเอ่อ set up deploy GitHub ไหมก็ไม่นะครับ อันนี้ไฟล์ public already อ่าไม่นะครับผม อันนี้ไม่ไปก่อนนะ เพราะว่าเขาอะมีในส่วนของ public folder ไว้อยู่แล้วนะ อ่า แค่นี้ครับ ง่ายๆ แล้วก็ได้ในส่วนของ firebase.json ขึ้นมา แล้วก็ลบในส่วนของ node module ทิ้งนะครับ เพราะว่าเคสนี้เราจะอัป node module ขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยน public นะครับ เป็น slash นะครับผม เป็น root folder นะครับ โอเค เบื้องต้นทุกอย่างพร้อมครับ Firebase deploy ได้เลย แล้วก็รอสักครู่ครับโอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ deploy deploy Firebase นะ แล้วก็ลองกดเว็บไซต์ขึ้นมาดูครับ นี่เป็นยังไง อ๋อสุดยอดครับอ่าสวยงาม เป็น Travel Style นะครับผม โอเค อันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาให้นักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการใช้งานในส่วนของตัว Firebase นะ โอเคครับ Firebase Hosting นะครับผม ในการใช้งาน Firebase Hosting นะครับ อ่ะ นี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผม โอเค สวัสดีครับ